าเราจะดา่าเราก็ด่าตัวเองนี่ดา่ากิเลสเปรี่ยวพิในใจเรานี่นะว่าจะเป็นพระเป็นสัมมาณะสมบูรณ์หรือไม่มีศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิหรือไม่เราคิดไปนโน่นเราไม่ได้เคยคิดถึงเป,เป,เป,เปรี้ยพิพีอย่างนี้นะยังเห็นข่าวแต่ละข่าวแล้วก็เมาหล,ล้าเดี๋ยวก็กินยาบา้าเดี๋ยวก็เล่นจีกกาจ้าละพัด จนมันก็มีสามเห็นไหมรู้นี้มีตั้งสามแย่งกันดิตอนนี้นะเมียหลวงกับเมียกลางกับเมียเล็กที่เมียเล็กเมียน้อยก็เอาที่นะเมียเมียหลวงนี่เห็นเมียน้อยนี่มีอันนี้กว่าไงมีเงินมีทองกว่าได้อันนี้กว่าไงเพราะโอได้เก่งกว่ายังเป็นเด็กอยู่ไงเมียหลวงก็โมโหดิออกเฟสออกลิงออกด้ดาดาผัว ผ istance, ัวพระโอ้ยมันเสี่ยงขนาดนั้นเธอเลยลูกนะศาสนาเราเนี่ยลนก่มมันเสี่ยงขนาดนั้นจริงหรืลูกนะยันนะนะงนะไมป,ปีนั้นปีอะไรหล่ะลูกก็เห็นปีที่ว่าเงินทอนวดัดเงินทอนวดันนวดนั่นนะโอ้แล้วได้ไรลลูกก็เห็นนี่ลูกก็ได้ยินข่าวนี่เห็นข่าวนี่ได้เป็นข่าวจริงด้วยเพรายอมรับนี่ข่าวเราไม่ได้เชื่อนะเราไม่ได้เชื่อเราไม่ได้คันนะเราฟัง ให้มันจบแล้วก็มีตะกี้พยานสมบูรณ์บริบูรณ์เราจึงจะลงใจไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อเลยเลยเจะข้านเลยนะดูนะท่านระดับรพระพรมเลยนะนะมีเมียเมียอยู่ทุกประเทศเลยโอ้โหอ,อนเงินแต่ละครัง้งแต่ละครั้งไม่ใช่ว่าทีละน้อยเป็นอืเป็นหลายสิบล้านนี่เห็นไหมล่ะลูกเปียาวดิ น,นี่เวลาเวลาที่โยมเขามาคอมเมนต์นี่มันมันก็ไปว่าเขาไม่ได้นะดูทุกวันนี้ผมไม่ทําบุญกับพระหรอกไม่เข้าวัดแล้วไม่เคยแล้วไม่เดือด้นใจแล้วเบ,บื่อไงเขาอ่านเงั้หละเอาอาหารไปให้หมาให้แมวดีวกว่าเขาว่านี่เขาดูถูกพราะพระเรานี่เลวกับเลวกับหมาก,กับแมวเขาเห็นไหมล่ะก็เพราะใครเป็นผู้ทำก็พวกเราเป็นคน้ทำ น่าจะเป็นพระเป็นธรรมนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ไม่เป็นโอ้กลายเป็นเปรตเป็นผีเป็นมหาชนปุ้นศาสนาเป็นเลวก็จะสดตฉชานอีกจนอุบาสิกาเขาว่ามันก็น่าอายเข้ามหมโอ้ยนั่นแหละเรื่องของเรื่องมันมันเป็นอย่างนั้นนี่จบอกว่าเออมาสอนพระนะพวกมึงไม่ดีอะไรมาสอนกูจะว่างั้นอ้าวและใครไม่ดีกว่ากัน ทางบาิกาก็ไม่อยู่ทั้งโลกนี่เขาก็ยังตั้งใจทําคุณงามความดีกับผัวกับเมียกับลูกช่วยเหลือสังคมเห็นไหมล่ะเขามีเงินมีทองเขาก็ไปอ้าก็ช่วยกันสร้างถนนห,น,น,หน,นทางไปนั่นออกช่วยทําความสะอาดในหมู่บ้านแม่งเขาก็รวมกลุ่มกันอยูน่นั่นเขาวัดนั่นวัดนี้ทําบุญนั้นทาบุญนี้เขาก็รวมกันอยู่ แต่พวกว่าเรานี่ที่ว่าโกนหน้งของผู้เหลืองว่าเป็นพระเป็นธรรมนาเนี่ยทําเพื่อสังคมหรือไม่นี่เรื่องของเรื่องมันจะไปว่าเขาไม่ได้นะแม้่อ่ทําตัวเองก็ยังไม่ได้ทําอยู่นะี่ทาตัวเองหมายถึงว่าให้เป็นพระเป็นธรรมนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ยังไม่ทํมก็ยังไปว่าเขาเนี่กูสีมากกว่ามึงนะมึงสีน้อยกว่ากู <c ười> ขึ้นกูขึ้น,นมึงกัน <c ười> เราฟังแล้วขำนะ ยังบอกยังบอกเลยนะว่าตัวเองเป็นพระเป็นธรรมนาเห็นไหมละ่ะทั้งที่ไม่ใจพระไม่ใจธรรมนาเลยคุณสิงคุณธามก็ไม่ทราบว่าพระมีสีขาบทเท่าไหร่รักษาได้เป็นศีลวิสุทธิ์ทิหรือไม่ก็ไม่ทราบเลยอะเราได้ยินได้ฟังนี่มันยังไงเนี่ยนกการทุนถึงมันก็เทือนใจรูรปเนั่ยพูดให้ฟังไม่ไม่เคารบศาสดาตัวเองไดนะ้หรือไม่เคาลบพ่อเรยอหรือนี่ ขาบวชมานี่เป็นผู้วิเศษเที่ยงหรือบวชสัพิการก็ทั้งกราบทั้งไหว้ใจบาตรทำบุญด้วยความเคารพมีเงินมีทองโห้ยอาบแดดอาบเหงื่อโอยตากแดดตากฝนตากลมหาเงินหาทองมาก็ยังมีจิตมีใจเป็นบุญมีกุศลเพื่อจะทําบุญในพระพุทธศาสนาเห็นไหมล่ะอันนี้ก็ไปนั่นอันนี้ก็ไปนี่แต่พระเรานี่ พอมเงินมีทองปับ๊บเอาเริ่มแล้วเริ่มแตกแล้วเราสาวก็รุ่นดีนู่นร,รุ่นก็หรูนู่นเอาแล้วซื้อเองด้วยเออแต่เป็นุบาร์สกาเขาซื้อถาวายเรื่องรถเรื่องอะไรเข้าไปอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมล่ะอันนี้หาซื้อเองอย่างนี้เนี่ยออกเฟซออกดินออกไะไรกันเลยนะไม่ต้องขอยเงินบริจาคเงินเยอะเห็นไหมเหถือรถนี่ราคาห้าล้านเงินสดเลยว่า นี่ดูบรารมีข้าพเจ้าที่หรืป่าเห็นไหมล่ะบรารมีใครบารมีอุบาสิกาขานูนน้นแลื้อบาสิกาก็ไม่ดูด้วยนะน่าจะดูบ้างรูปทางอบาสิกาเราว่าสมกี่จะกาบพระกาบพระแบบไหนจึงจะเป็นพระเป็นสนัมณะเทยมก็น่าจะคิดบ้างพูดถึงอบาสิกาน่าจะคิดบ้าง ว่าแบบไหนคือพระเทนี่นะ,ะจะว่าจะโยมก็ไม่ได้นะเพราะว่าพระก็ไม่รู้อีกโยมก็ก็ไม่ทราบอีกนั่นหนละจะบอกว่าเอา้าโยมไม่ดูนี่ว่าเป็นพระเทนีคือพระเทียมโยมก็ไม่ทราบอีกก็เพราะพระไม่บอกไม่สอนเขานั้นน้วจะว่าไงอีกนั่นเขาก็ไม่รู้อ่ะนี่คือพระคือจัมมานะเขาอยากได้บุญด้วยนี่ไหมเออเป็นยศอะไรเหรนี่เห็นไหมล่ะก็ทามมาเมื่อวานเนี่ย ท่านเป็นเจ้าอาวาสหรืยยังได้ยศไหนวะมาจีบเราลูกบุนให้ฟังเล่นกับเาจาาปพัก,ก็เลยบ็อกก็เลยอะไรเขาระวังนั่นนะถ้าจะพูดถึงจริงๆนะลูกนะถ้าพระเรานี่เป็นพระเป็นธรรมนัสติสมบูรณบริบุรเรื่องราวที่มันไม่ดีมันจะไม่เกิดนะลูกนะก็เห็นพระนางโกกิลากับพระอ,อนุนไม่หละเห็นพระพุทธเจ้าไม่หละ กับพวกสตรีเพศนี่ละพนังกงกยลานี่ติดตามอะไรกว่าอะไรล่ะชอบพระอานท์พระพระอานท์น,นั้นมีความเมตตามากพนังให้น้ำเก่พระอานท์นตอนแรกนี่เขาห้ามนะอืพวกทานนี่เขาห้ามมองดูแม้แต่หน้าของสมาจีาพราหมณ์แม่เลยนะเพราะว่าพรามนี้เป็น อะไรละ่ะเขายกไว้ที่สูงส่งบพกจันทาน,นี่ห้ามมามองหน้าผู้ที่มีศักดิ์ที่สูงกว่าอพอมานางเห็นสต่มนาเพียก็หลบปั๊บเลยนะอืมนั่งลงก็หันหลังให้แต่พระโนนนี่พูดถึงเรื่องน้ำพระอรุณนี่ปีบินตะบาดน้าไงพระนางโกยราาก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าน,นี่เป็นคนละวันนะ ไม่ได้ในการมองหน้ากันเลยพระนงก็เลยเทศบทูตรไงทำไมต้องเลือกวันนะอืมทำไมต้องเลือกนั่นเลือกนี่เพราะเรากำลังเป็นมนุษย์ร่วมกันเป็นมนุษย์ด้วยกันต้องดูแลกันที่อ้ามหวานของพระอานนทำให้พระนาง,งกีฬานี่เสียวอุ้บเข้าไปในหัวใจนู่นนึงจากอไอ้เรียกอะไรบุคคลที่ธรรมดาธรรมดากลายเป็นสติีเปตที่มีความรักครับปั๊บเลยเพราะความรักเกิดกับพระอานทนน์ ตามพระอานนท์ไปจนถ,ถึงเขตวันหมหาวิหารนั่นพระพุทธเ,เจ้าตรัสเลยน้องหญิงมาทําไมชอบพระอานนท์พระเจ้าค่ะน้นองหญิงตรงไหนพระอานนท์งามตรงไหนงามตรงตาพระเจ้าค่ะโอ้ยตาก็มีแต่ขี้ตาริงปฏิกูลน่าเหม็นไหลออกไหลเข้าอ้อยไหลออกอยู่อย่างนั้นก็อลองดูที่ถ้าไม่ล้างหนะ้าล้างากาก็ดูได้ไหมล่ะฮะชอบตรงไหนเลยโอ้ชอบอย่างนี้ก็ชอบตรงฟันโอ้ยฟันพระอานนท์ก็มีแต่ขี้มีแต่สิ่งปฏิกูลน่าเหม็น ชอบนพระพทธ้าก็พระพุทเจ้าก็ไล่ไปหมดเรื่องการเทศนาสังสอนแห่งความแห่งริ่งปฏิกูลเน่าหมินพนังกงกิลาหมดที่ไปก็เลยเดินกลับบ้านคิดถึงพระอานนท์มากไงเพระาะพาอนทนนี่น้องหญิงเรื่องน้ำเรื่องอะไรนี่เนีเ่ยอันนะเรื่องไอ้บรราเรื่องอะไรเนี่ยอย่าไปแยก อย่าคิดว่าวันนั้นวนนันนี้สูงกว่ากันให้เสมอกันเพราะเราเป็นมนุษย์ร่วมกันน้องหญิงเพิ่งเข้าใจด้วยว่าอย่างนี้นะคำว่าน้องหญิงนี่มันก็เถือนเลยนะอ่ะอาเีนี้ปรติดใจที่พระนังนกีฬาจะทำยังไงเนาะจริงจริงจริงญ่เออได้อยู่ใกล้พระอานนท์เห็นไหมพระอานนท์ไม่ยอมเล่นด้วยนี่เอออยากนะจะมาใกล้นี่ห่างไปห่างไปนูน่นแต่ก็ไม่ได้ด่านะ น้องหญิงอย่ามาใกล้เราต่างกันแล้วนี่เราเป็นสามัญนีพีธเธอเป็นอุบาจิกาใกล้กันไม่ได้อย่ามาเตะม,มาต้องอืขอให้หม่อมชันได้อยู่ใกล้ท่านพระอานน์เถิดเจ้าข้า่น้องหญิงอยา่ยาอย่เาเห็นเ,เขาเขาเขาก็เขียนไว้ดีนะเราตืา่นชาดูแต่นี้ไม่เห็นวิจุณีที่กลับไปบ้านเป็นมองคิดถึงเมือเ่อลอยไม่ต้องทำการทำงานละ พอคิดถึงผู้เบาผู้เบาเพ็นพระนั่นนี่เอาไปมาปุ๊บปั๊บ,บเลยโหนี่นะว่เห็นภิกษุณีมีตาบาติโอโหนี่เราจะบรรพชาเป็นภิกษุณีดีวกว่าจะได้อยู่ใกล้พระอานนุนนั่นหนละไปอยู่วัดที่พระอานุนจำพรรษาเห็นไหมละ่ะไปบวชอยู่นั่นแหละในสำนกพระอานุนนั่นเห็นไหมละ่ะความรักมันมันมัน,มน,มนไม่ได้เลือกเลยนะลูกนะ และไม่ได้สนใจใจดีเลยว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมเห็นมันน้าด้านไหมล่ะคำรัก,ก็ตามคำสั่งก็ํามน้าด้านพอกันเสมอกันเพราะระกับสั่งเป็นหนึ่งเดียวกันมันเกิดขึ้นที่จิตตรงนั้นนะ่ะนั่นแหละจิตที่มิจิเหลือก็เป็นอย่างนั้นเลยเราจะบอกว่าดีกับชั่วแยกกันแยกกันไม่ได้เพราะมันอยู่ด้วยกันกับหน้าขับหลังหน้ามือหลังมือแต่ก็เป็นมืออันเดียวกันนั่นแหละบุญกับบาปชั่วและดีอยู่ตรงนั้น รักและชังอยู่จุดนั้นเทำยังไงจึงจะไม่ให้มีความรักและความชังน,นี่แหละพระพุทธเจ้าแล้ว,วก็นาสง์สาวกแต่ิ้นปัญหาโค่นความหลงความรักความชังก็ไม่มีตรงนั้นบุญและบาปก็ไม่มีนี่แหละที่พระพุทธเจ้าเราศึกษาดูพระองค์ทรงที่ในตำรา ทรงถัดถึงว่าติดดีติดดีขณะติดดีสุดในชานในญานในอรูปฌานก็ยังไม่ใช่สถานที่ที่จะหลุดจะพ้นผสพระพุทธเจ้าก็ทิ้งดีทั้งหมดนั่นแนหะจึงแต่จะรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นจิตอรหันขึ้นมา เจะพูดถึงตามตาม,ตามตำรานนี่พูดให้เรามีปัญาญานะลูกนะดีะดะดะ่พวกเราจะว่าเออจะละชั่วทําดีละชั่วทําดีถูลูกก็ต้องละชั่วทําดีอยู่ตลอดตลอดจนถึงวันจิ้นลมเมพระอริยบุคคลในสมัยพุทธกาลก็ต้องเป็นอย่างนี้ลูกเขาต้องที่จะละชั่วทําดีเพื่อเป็นครูเป็นบาให้กับเราอุบาตุจิกาและเหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นพระเป็นจมเณีน หรือเป็นพิกซูนีที่ยังไม่สิน้นอาชวะมันก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ไม่ใช่ว่าจู่ๆก็เออวางเลย